รำบวงสรวงเพิ่นมานี่
ครับผม
รำอัญเชิญปู่ รำอัญเชิญปู่ย่ามื้อนี้นางรำก็มาหลายผู้หลายคน
ครับผม
หาจังใดจังหนึ่งหาได้โชคได้ลาภเนาะมื้อนี้เป็นวันที่15เดือนจอมอไก่มาแล้ว
ครับผม
เพราะว่ามันก็สิเป็นวันที่16มื้ออื่น <laughs>
<laughs>
มื้อนี้15 แล้วมื้อต้อง16
อ่า ครับผม
ค่ะลุ้นไปนำกันเดี๋ยวแม่ครูก็สิอธิษฐานขอปู่ย่าก็สิจุดธูปคือเก่าค่ะ
ครับผม
จุดธูปเนาะค่ะเนาะหาจังใดจังหนึ่ง หาได้สามตัวตรงบ่แน่ล่ะ
แสดงว่ามีสองช้อยให้เลือกได้มื้อนี้
<laughs>
มีรุ่นป้ายรถ
เออมีรุ่นป้ายรถค่ะมีรุ่นป้ายรถสิแจปู่กับย่าเข้ามาเด้อค่ะเด้อ
ครับผม ครับผม
อีกบ่นานเกินรอ
ครับผมรอ
ค่ะจังรอลุ้นไปนำกัน
เนาะ
เอออันนี้หอปู่ย่าก็สร้างเรียบร้อยค่ะหุ่นปู่ก็เรียบร้อยปู่ย่าบัดนี้เสียตรงนี้เด้อค่ะ
ครับผมมารอ เบิ่งทะเบียนรถของ ที่
อันนี้คือ
แกหุ่นปู่โสมยาสอนนะครับเนาะ
ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาค่ะหลังคาเหลือหลังคาแล้วก็เหลือปูกระเบื้องเนาะค่ะ
จะถารอติดตามรุ่นไปนำกัน ครับผม ว่า ตัวใด อืม
ล่ะแม่ครูก็สิพาเฮ็ดเรื่อยๆกฐินก็จองค่ะกฐินแม่ครูก็สิเอามาซอยค่ะ
ครับผม
ค่ะก็บ่ทันได้มื้อเด้อค่ะกฐินวัดป่าโนนจำปา
เออรอติดตาม
ค่ะรอสักก่อนค่ะรอสักก่อนให้ผ่านพ้นไปมื้อนี้สักก่อน
ครับผม
กับผ่านพ้นวันที่16สักก่อน <laughs>
ครับผม <laughs>
ค่ะรอลุ้นไปนำกันค่ะ
ครับผมเนาะ
ได้นำกัน
ตามนั้นนะครับเด้อ
แม่ครูก็สิอธิษฐานจุดธูปให้อยู่ดอกให้ได้เสี่ยงโชคนำพร้อมกับ ถ่ายรถเพิ่นถ่ายรถที่เพิ่นสิเอาปู่ย่ามาส่งในมื้อนี้ปู่โสมยาสอนค่ะ
อ่า
อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ จาก รวมแรงรวมใจกันจาก FC เนาะค่ะ FC ทางบ้านทางไกลทางใกล้รวมแรงรวมใจกันผู้ละเล็กละน้อยสะสมมาแม่ครูก็เฮ็ดเป็นต้นผ้าป่ามาแล้วก็แม่ครูก็ เหมาสร้างหั้นนะเหมาอันส่วนที่แม่ครูเฮ็ด ต้นผ้าป่ามานี่ก็ร่วมถวายไปนำกันเนาะค่ะร่วมถวายปู่คำตาเออเพิ่นอยากใส่ในกิจเพิ่นหรือว่าอยากเอามาซ่อมแซมจังซี่เพิ่นก็เอามาสร้างค่ะเอามาสร้าง เออนั่นล่ะค่ะ บัดนี้ก็นี่ล่ะสิเหลืองบส่วนนี้บัด เหลืองบส่วนนี้เด้อค่ะนี่ครับ
ครับผม
นี่ล่ะอันตัวนั้นก็คือแล้วส่วนนั้นคือแล้วสำเร็จเสร็จสิ้น หอปู่ โสมย่าสอน
ครับ
ให้ว่าศาลาก็แล้วค่ะศาลาผู้ไว้เฮ็ดเทื่อละขั้นตอนแม่นบ่ขั้นตอนแรกก็คือ ปูกระเบื้อง
ครับผม
แล้วก็หลังคาศาลาเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วก็ต่อมาก็มาเฮ็ด หอปู่โสมยาสอน ค่ะให้ว่า FC ก็ร่วมแรงร่วมใจกันนั่นล่ะค่ะ มันก็จังสำเร็จเนาะมันหลายผู้หลายคนผู้ใดก็อยากร่วมบุญนำเขาจะว่าร่วมบุญนำเด้อแม่ครูเอ้ยให้ว่าทุกบุญที่แม่ครูสร้างว่าซั่น อันนี้คือวัดป่าโนนจำปาเด้อค่ะเด้อวัดปู่เททองอีกวัดหนึ่งค่ะ มันเป็นคนละวัดค่ะ ที่แม่ครูไปสร้างค่ะ
เรื่องของ องค์ปู่พญานาคเนาะ
แม่นอันปู่พญานาคกับองค์ปู่สังกัจจายน์เดี๋ยวแม่ครูสิพาไปติดตามเบิ่งคือกันมื้อนี้ก็ได้ค่ะก็สิได้ไปร่ำถวายเพราะมันไกลแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
ไกลวันที่16ก็สิไปร่ำขอพร ขอพรจากปู่จากย่าทุกพระองค์ว่าล่ะ ให้เพิ่นรับรู้ว่าลูกหลานได้เฮ็ดจริงทำจริง แล้วก็ขอบุญบารมีให้เอฟซีที่เพิ่นร่วมบุญมานำ เพิ่นอธิษฐานจิตใจเพิ่นได้จั่งซี้นะคะ ให้ได้นำกันว่าเข้าไปทั่วโลกค่ะ ให้ได้สร้างบุญไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ให้มีอยู่มีกิน ให้ลูกหลานได้มีอยู่มีกินนี่ล่ะ แม่ครูก็พาเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ ตราบใดที่ปู่พาเฮ็ดพาสร้าง แม่ครูก็สิอยู่จุดนี้ล่ะค่ะ ยืนอยู่จุดนี้ ก็เป็นสะพานบุญให้เด้อค่ะเด้อ เป็นสะพานบุญให้เอฟซีสู่ผู้สู่คนร่วมแรงร่วมใจกัน มาสร้างบุญ เพิ่นว่าสร้างเฮาจั่งสิมีบารมีเนาะค่ะเนาะ สะสมกันไป สะสมบุญไป เฮาบ่ฮู้ว่าอดีตชาติเฮาเกิดเป็นหยัง ได้สร้างบุญบ่จั่งซี้นะคะ บัดนี้ในเมื่อปัจจุบันนี้ เอาน้ำหยด
บุญมาแล้ว
ปัจจุบันนี้อันปู่เพิ่นก็พาลูกหลานสร้างบุญสร้างกุศลห้อยแขนกันไปนี่แหละ แม่ครูก็เฮ็ดให้เห็นเป็นตัวเป็นตอนค่ะ บ่แม่นเว้าซื่อๆ เฮ็ดเป็นตัวเป็นตอนให้เห็น อันหาโควิดซา อยากมาแม่นบ่ อยากมา ครับผม อยากมาเบิ่งสถานที่แม่ครูมาสร้างหม่องใดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ก็จั่งมาพากันมาเบิ่ง เอาบัดนี้หลบฝนจักหน่อย ฝนมาแล้วเด้อ
ครับเนาะ
เอาเด้อ คันว่าโยตอง โยตองใบตองปูแหวนลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยง เตรียมหมากไม้คารวะบูชาเป็นบายศรีข้าขอในพอนำคุณคำ โอว่าบายศรีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมี ขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมา ขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ ลงนอบน้อมตนธรรมองค์พ่อ ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแคว้นใต้ตำบาดาล ขอให้ประทานพรลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาล ลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายศรี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายศรี ขอพึ่งบารมีองค์ปู่ประสิทธิ์ธรรม นำคำเว้าคำจาองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อน จังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายมวน เทพไทยกายทิพย์เป็นกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังเพิ่นก่อน โอว่าบายศรีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาคู่บารมี ขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมา ขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อ ขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแคว้นใต้ตำบาดาล ขอให้ประทานพรลูกหลานไทยอยู่ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาล ลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายศรี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายศรี ขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม นำคำเอาคำสาองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อน จังฟ้อนโยย้อนอ่อนกายม่วน เทพไทยกายเทพแฝงกาย ลูกขอรำถวายให้ปู่ฟังถึงก่อน โล เอาผ่านไปนะคะ ผ่านไปรำบวงสรวงปู่ย่านะคะ ปู่อนันตนาคราช ปู่ย่าของเฮา มื้อนี้แม่ครูก็มารำถวายบวงสรวงอัญเชิญปู่กับย่า ปู่โสมย่าสอนนะคะ ปลื้มปีติในใจมื้อนี้ที่แม่ครูทำสำเร็จเนาะค่ะ รอเวลานะ ลามาโดนแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า เอาบัดนี้เอาวอนปู่ขอหวยอีกจักผลงานกลอนลำนะคะ เป็นกลอนลำที่แม่ครูแต่งเอง แล้วก็ลำถวายปู่อนันตนาคราช ก็คือแม่ครูแต่งเองค่ะ ออกมาจากจินตนาการหรือว่าปู่อาจสิซอยให้แม่ครูได้ร้องได้ลำในกลอนที่ผ่านไปบางหนึ่งหั้นเนาะค่ะเนาะ แม่ครูก็บ่ฮู้จักมาก่อนดอกว่าเป็นไผมาจากไสค่ะ ก็มันเกี่ยวโยงกันมาเนาะค่ะ ที่แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้าง ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคา พอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแยง สาธุ สาธุเด้อ หัวสิมาให้ปู่บอกแจ้งแจ้ง ให้แจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิงนอเสาหัว แต่หมุนแฮงเด้อ ถ้าลมเด้อนั่น <laughs> วอนปู่ขอหวยนำกันเด้อ เอฟซีอยู่ทางบ้านสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน มื้อนี้ลูกมาอธิษฐาน ขอบนขอบานให้สุขสันต์ลูกแน่ ที่นาที่บ้านก็ตามแต่ เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนะปู่นะ ขอไหว้ยังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตาย ลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถ เขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปี เศรษฐกิจทั้งโควิดก็มี โรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวดาทุกเหล่า ลูกมาขอเพียงเจ้าให้นำคุ้มรักษา ใต้ลุ่มฟ้าคนกะโลดอดตาย ลูกสิลำถวายให้ถูกหวยเท่านี้ อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร ให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตาย ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ ที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวนอน ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่า ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่า ลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหว้ลูกแม่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ พ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี ขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักใบยังดี ต่อไปลูกจะสร้างความดี ขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวาย ขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ขอบารมีลูกจะไม่อดตาย ขอวอน ให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์จงโหดที่พาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้อมต่อพระองค์ลงนอง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสบายอย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันให้บารมีเจ้าปู่ขอวันให้บารมีเจ้าปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์จงโหดที่พาสร้างร่วมกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้อมต่อพระองค์ลงนอง เอาว่อนปูขอหวยนะคะ เอาผ่านไปนะคะวอดปูขอหวย เอาแม่คู่ขอเพื่อสุผู้สุคนอยู่ทางบ้านเด้อ FC อันนี้แม่นหางประทัดบ่ เลขที่ออกบ่ต้องกลับเลยค่ะขั้นกลับบ่ถือ8 8แล้วก็8 <laughs> ห้ามกลับเป็นเด็ดขาดด้วยค่ะเด้อเอาปูเพิ่นประทานพรให้แล้วเพิ่นว่าผู้ใดมีขึ้นหน่อยว่าซั่น8แล้วก็8แล้วก็8แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาเพิ่นว่าคือเฮี้ยงกันดีแท้ผู้ลางคนสิตีเป็นหยังอีกบัด มันตรงหลาย <laughs> ปูมันเป็นไข่สองหน่วยติว่าซั่น <laughs> ให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนลำลำรวยๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่ครูก็ นำทีมงานเนาะค่ะ มาล่ำคารวะปูญาบวงสรวงปูญาอัญเชิญเพิ่นเนาะค่ะ ให้เพิ่นมาสิงสถิตอยู่นี่ให้ลูกให้หลานได้มากราบมาไหว้สู่ผู้สู่คนเป็นของลูกของหลานสู่ผู้สู่คนนะคะบ่แม่นของแม่ครูเป็นของลูกของหลานเมื่อสู่ผู้สู่คนผู้ใดอยากมากราบมาไหว้มาคารวะปู่ย่าเฮาได้นะคะอันนี้เป็นหอปู่โสมยาสอนค่ะ เลขที่ 5 แม่นหยังก่อน 415 เลขที่ 415 เด้อค่ะเด้อ อันนี้แม่นปู่ชีพขาว หรือว่าปู่ตา ไฟมันหมดบ่ กำลังสิหมดไฟ เว้าได้อยู่เนาะ ไฟบ่ทันหมด ค่ะ นี่ล่ะ เลขหอปู่โสมยาสอนเนาะค่ะ 415 เด้อค่ะ 415 ปู่ชีพขาว เพิ่นตั้งให้นะคะ แม่ครูก็เป็นตัวแทนนะคะ ได้มาเฮ็ดมาสร้างทางพุทธศาสนา ทางวัดทางวา อาจสิมีอีหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะ แต่ว่าดลบันดาลให้แม่ครูได้มาเฮ็ดมาสร้างแบบนี้ค่ะ ผู้ข้าก็ขออนุโมทนาสาธุบุญไปนำกัน ขอให้เอฟซีทั่วโลกเนาะค่ะ ให้มีโชคมีหมาน ร่ำร่ำรวยรวย แต่ว่าคันภาวนาใด คันตั้งจิตอธิษฐานใด แม่ครูก็อยากให้มันออก 90 นั่นล่ะ มันสิได้สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อาสาธุ สุขๆ หมานๆ ร่ำร่ำรวยรวยค่ะ
อันไผสิปลูกต้นชะโนดแม่ครู
ผู้ใดสิปลูกค่อยแจก
โอ้ ผู้ใดสิปลูกต้นชะโนดบ่ค่ะ เออ จั่งแจกแม่นบ่ คันบ่ปลูกบ่แจกแม่นบ่นี่ ผู้ใดแจกเป็นแบบนี้บ่ เออ เอา <laughs> เสียจังไดล่ะปู่ เอาเป็นวงโลดบ่ หรือเอาเป็นเม็ด โอ้ ให้คนละพวง คันผู้ใดสิปลูกแล้วค่ะ จั่งไป คันบ่ปลูกก็บ่เอาไป เพราะว่ามันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ของคำชะโนด ต้นคำชะโนดเด้ค่ะ เพราะว่าเฮาไปปลูกในบ้านก็บ่ได้ คือของแม่ครูคือกัน เป็นหอของปู่ชีพขาวก็ปลูกบ่ได้ค่ะ เพราะว่านำวัดนำวานี่คือได้เด้อค่ะเด้อ เอาบ่เป็นหยัง เออ ได้บุญได้กุศลนำกันคือเก่า เพราะว่าเพิ่นบ่มีสถานที่ที่สิปลูกเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นอยู่กับวัดกับวา อยู่กับ อันนี้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองบ่เห็นโตเนาะค่ะ สิ่งลึกลับ เพิ่นว่าสิ่งลึกลับที่พิสูจน์บ่ได้ ของหมู่นี้อยู่ที่จิตที่ใจของเฮา อยากเฮ็ดอยากสร้าง อยากร่วมบุญนำกัน อนุโมทนาสาธุบุญนำกันเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ อันนี้แม่ครูก็เป็นแนวทาง เบิ่งเป็นแนวทางเด้อ ผู้อยู่ทางบ้านก็ได้ ก็หอปู่โสมยาสอนเลขที่ 415 นะคะ แล้วก็หางประทัด 888 ไม่ต้องกลับ เพิ่นสั่งมา <laughs> นะ เป็น 38 ได้บ่ อาจจะอยู่ เป็นหยังคือบ่ว่าวังหัน <laughs> วันนี้มันสิออกนำก้นบ่ มันจังได เจ๊กินดาขายหมดไปล่ะ <laughs> หมดไป 90 นั่นน่ะ เหมาเด้ <laughs> เป็นหยังคือขายตัวมันออกหมด <laughs> เอาไปร่วมกันนะคะเด้อ เอาไปอธิษฐาน บางเทื่อบางทีเฮาหยิบจับไป อาจสิเป็นหน้าสามตัวก็ได้ ท้ายสามตัวก็ได้ เพราะว่ามีหลายรางวัลเนาะ เจ๊จินดาเนาะ รางวัลที่ 4 รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 1 หรือว่ารางวัลใกล้เคียงก็มี เฮาไปเสี่ยงโชคเบิ่ง เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ เฮาก็อธิษฐานจิตเอา มื้อนี้แม่ครูก็ได้พาลูกพาหลานมาร่วมบุญร่วมทานนำกัน แม่ครูก็สิไปลุ้นคือกัน หามันได้จักสามตัว
ลอตเตอรี่นะครับ แม่ครูเพิ่นจะหยิบลอตเตอรี่เจ๊จินดาตัวใดนะครับ
เอาวางไว้สิได้ให้ปู่เสยบัดนี้
ตัวนี้บ่แม่ เออ อย่าลืมมาลุ้นนะปู่ เงินกันด้วยนะปู่ เต็มอาญาอยู่นี่ มันหลายรางวัลอยู่ปู่ โอ้ย เร็วมายังกับ เอา
โอ้ย จะเสียตัวได้เนาะ บัดนี้แปดแปดเมื่อละเตีย
เมื่อละปู่ ปู่ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
เออ ถ้าไม่หวัดดีไม่อุดหนุนนะเนี่ย